รีวิวความสวยงามพี่น้อง ยามแลงกับบรรยากาศ เป็นอึมครึมแล้วก็ผักสวยๆใสๆเนาะพี่น้อง บ่มีเม็ดแมลงแล้วก็บ่มีใบด่างดำ ปลอดสดใสเลย มารีวิวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม ตัวนี้ก็กำลังปลูกได้สองอาทิตย์ <coughs> กำลังขึ้น มินิคอร์ส งามหลาย โต๊ะหนึ่งแถวหนึ่งก็สิประมาณอยู่สี่ร้อยหกสิบกว่าเนาะพี่น้อง สี่ร้อยหกสิบกว่าต้น ปาโต งามหลายพี่น้อง ชาว ยูทูบ ของเฮานำมาฝากมาตอน ช่องของวันนาลี ชาแนล สวยงามหลายพี่น้อง ตัวนี้ก็คือโรงเรือนที่หนึ่งมีอยู่ห้า ห้าหลังเนาะ มีอยู่ห้า โรงที่หนึ่งมีอยู่ห้าหลัง แล้วก็มีอยู่ซาวแปลงเนาะพี่น้อง พวกนี้ก็กำลังปลูกทันได้ฮอดอาทิตย์ ส่วนตัวนี้ก็เข้าอยู่อาทิตย์แล้ว สิเข้าอาทิตย์แล้ว ตัวนี้ก็กำลังขึ้นกำลังงาม กำลังขึ้น ทางนี้ยังบ่ทันได้ อันนี้หาก็ได้สองสามวัน ตัวนี้กำลังเข้าอาทิตย์แล้ว ส่วนตัวนี้ก็อีกอาทิตย์หน้าก็คือสิได้ตัด ป๊าด ตัวเสียงรถจักร มารีวิวความสวยงามให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเด้อจ้า มาฮอดนี้ก็สิจบเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย